สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็ยังจะพาตะลุยดงว่านกันต่อ คือในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกวิกฤตทางจิตใจแล้วก็วิกฤตทางสังคมขนาดนี้ แน่นอนว่าทุกคนคงจะเต็มไปด้วยความทุกข์นะคะ แต่ในความทุกข์นั้นน่ะ เราก็คงจะต้องหาวิธีการที่จะมาผ่อนคลายความทุกข์หรือว่าความกังวลความไม่สบายใจความหวาดกลัวในใจลึกๆของแต่ละคนน่ะ ให้มันผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ การปลูกต้นไม้การอยู่กับต้นไม้ก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราได้บรรเทาความทุกข์หรือลืมความทุกข์ไป แต่ถ้าถามว่าเส้นทางไหนที่ดีที่สุดคงไม่พ้นการปฏิบัติธรรมค่ะ เพราะมีทุกข์จึงเห็นธรรมนะคะ ก็ก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตา แล้วก็ทำจิตใจให้สงบ พุทโธพุทโธ ตามลมหายใจเข้าออกไปจนหลับ ก็จะเป็นวิธีการที่จะถือว่าเป็นกำไรชีวิตค่ะอ่ะ เรามาดูเรื่องของว่านกัน ว่านต้นเนี้ย มีปรากฏอยู่ในตำรานะคะ แต่บรรดาครูบาอาจารย์ คือครูบาอาจารย์บางท่านน่ะ ที่ท่านก็ศึกษาเรื่องว่านมาอย่างยาวนาน ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นประเด็นกัน ก็ท้วงติงว่าว่านที่เล่นต้นเนี้ยที่เล่นกันอยู่มันไม่ใช่ต้นเดียวกันกับที่บรรยายเอาไว้ในตำรา ซึ่งมันก็น่าคิดเนาะ เอาเป็นว่าคนเล่นว่านมือใหม่แบบเราซึ่งเล่นว่านตามๆกันมา จากคนที่เราคิดว่าเป็นผู้รู้ทั้งหลาย เลือกซื้อเลือกหาพันธุ์ว่านต่างๆมา ก็เอาไว้เป็นข้อคิดสะกิดใจหรือเป็นข้อมูลในการที่จะศึกษากันต่อไปละกันเนาะ ว่านที่จะพามาชมในวันนี้ค่ะ ในยุคปัจจุบันเรียกว่านต้นนี้ว่าว่านมหาปราบ แต่ครูบาอาจารย์หรือเซียนว่านบางท่านที่ท่านศึกษาตำรามาท่านบอกว่าต้นเนี้ยมันยังไม่ตรงกับตำรา แต่มันก็ไม่ได้หลุดจากความเป็นว่านนะคะ ท่านว่าว่านตัวนี้แท้จริงแล้วเป็นพญาว่านต้นหนึ่งในหนังสือตำราเก่าๆ เพราะฉะนั้นคนที่เก็บว่านมหาปราบก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ไม่หลุดออกจากความเป็นว่านแน่นอน แต่จะเป็นต้นอะไรเราลองมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งเนาะ เราจะขอฝากไว้เป็นวิจารณญาณของแต่ละท่านโดยที่ไม่ขอฟันธงค่ะ ในหนังสือตำราเก่ากล่าวถึงว่านมหาปราบเอาไว้ว่า ว่านนี้เป็นว่านในกระบวนอยู่คงกระพันชาตรีด้วยกัน เป็นชั้นเลิศดีหนึ่ง เพราะมีอานุภาพมาก โอ้โห แสดงว่าถ้าเรื่องคงกระพันชาตรี อันนี้เป็นดีหนึ่งเลยอะนะคะ ว่านมหาปราบนี่ถือเป็นดีหนึ่งเลย ลักษณะเขาบรรยายไว้ว่ายังไง ต้นและใบคล้ายขมิ้นชันนะเพราะนั้นความรู้พื้นฐานของคนอยากเล่นว่าน คุณจะต้องไปหาต้นขมิ้นชันและขมิ้นอ้อยมาปลูกนะคะ คือในตำราโบราณส่วนใหญ่อะจะเทียบว่านว่าเหมือนขมิ้นอ้อยนะ เพราะขมิ้นอ้อยนี่คือต้นกำเนิดของขมิ้นทั้งปวงนะคะ แต่ต้นนี้มาแปลก บอกว่าต้นเหมือนขมิ้นชัน เพราะนั้นใครอยากเล่นว่านอย่างลึกซึ้งน่ะ คุณไปปลูกขมิ้นอ้อยกับขมิ้นชัน ต้นจริงๆเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการศึกษาและใช้เปรียบเทียบกับหนังสือเนาะว่าว่านต้นนั้นเขาเปรียบเหมือนขมิ้นอ้อยว่านต้นนั้นว่าเปรียบว่าต้นเหมือนขมิ้นชัน เราก็จะได้มีที่มาที่ไปถูก ก้านแดงครีบแดง ครีบเนี่ย น่าจะหมายถึงส่วนนี้ไหมเนาะเราก็ไม่รู้ว่าครีบของว่านเนี่ยคืออันไหนนะคะ อาจจะหมายถึงส่วนนี้ก็ได้ ก้านแดง ครีบแดง ท้องใบแดง นี่ จุดตายมันอยู่ตรงนี้ <laughs> คือว่านมหาปราบที่เล่นกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวอันไหนคือท้องใบ อันไหนคือหลังใบ ท้องใบแดงเป็นขนสีทอง นี่ก็ตกไปละนะคะ คล้ายกับขนหมามุ้ย เราจะนึกภาพออกเลยเนาะ ขนหมามุ้ย ฝักหมามุ้ยอ่ะ ขนจะเป็นขนอ่อนๆ อุกอุย อุกอุย เราว่ามันจะเหมือนขนของอันนี้ ไหนๆอยู่ใกล้ๆละ ดูเลยนะคะ แต่อาจจะอันนี้ นี่คือเถาวัลย์หลง จริงๆเขาคือจะแค่ แค่มีพลายประหลอดเนาะ แต่ไม่มี ไม่มีขน เอาเป็นว่านึกถึงฝักหมามุ้ยละกันนะคะ เขาบอกว่าขน ขนของท้องใบเนี่ย คล้ายกับขนของหมามุ้ย หลังใบขาว อันนี้คือส่วนของหลังใบ ใช่ไหม ท้องใบหลังใบ คือจะอันไหนจะเป็นท้องก็แล้วแต่มันก็ ท้องใบแดงเป็นขนสีทองคล้ายขนหมามุ้ย หลังใบขาวปลายใบก็มีสีแดงนะคะ ปลายใบมีสีแดงไหม ไม่ หัวคล้ายขมิ้น อ่า อันนี้จบ คือหัวของว่านกลุ่มนี้ยังไงมันก็คล้ายขมิ้นอยู่แล้วแหละ แต่ไม่ได้บอกว่าเนื้อสีอะไร ถ้าว่าหัวคล้ายขมิ้น แต่ว่าถ้าเป็น เป็นการแยกว่านมหาปราบกับว่านพญาว่านสมัยใหม่นะคะ ซึ่งพญาว่านเนี่ยเขาก็จะเป็นต้นสีแดงแบบนี้เหมือนกัน เขาก็จะมีจุดแยกที่ว่า ถ้าเป็นพญาว่าน หัวของหัวของเขาเนี่ยหักแล้วจะต้องมีสีเหลืองขมิ้น แต่ถ้าเป็นมหาปราบหัวของเขาเนี่ยหักดูแล้วหัวจะเป็นสีขาว ถ้าหมายถึงมหาปราบต้นนี้นะ แล้วก็ คืออย่างที่เคยเคยบรรยายเอาไปไว้ในคลิปเก่าๆอะค่ะของพญาว่าน เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเนาะ เราจะมาดูกันว่ามหาปราบต้นที่เล่นหากันอยู่ทุกวันนี้มันตรงกับตำราเก่าหรือเปล่า ทีนี้ประโยชน์ของมหาปราบนะคะ เวลาไปขุดเอาว่านนี้ต้องเสกน้ำด้วยนะโมพุทธายะเจ็ดคาบ แล้วเอาพรมให้รอบต้น และทำกระทงสามกระทง ใส่เบี้ยสามเบี้ย กุ้งพล่าปลายำบัดพลี จงดี แล้วจึงขุดเอามา และเมื่อจะกินหรือทาว่านนี้ ต้องเสกด้วยอิติปิโสภควา จนถึงภควาติ อีกสามจบหรือเจ็ดจบก่อนจึงจะกินหรือทา เนื้อหนังจะชาไปหมด ฟันแทงมิเข้า นอนหงายบนตะปูหรือหนาม หรือบนคมหอกคมดาบก็ไม่เป็นอะไร เลือดสักเท่าเมล็ดงาก็ไม่มีออกมาได้เลย ทั้งนี้เป็นด้วยอานุภาพว่านที่เหนียวยิ่งนัก ทั้งมีกำลังมากประดุจพญาช้างสาร ว่านนี้จึงเหมาะสำหรับผู้มีอาชีพปราบปรามข้าศึกศัตรูหรือโจรผู้ร้าย เช่นทหารหรือตำรวจควรจะหามาเลี้ยงเอาไว้ใช้ประโยชน์ ป้องกันตน ในเมื่อจะต้องออกปราบปรามเสี้ยนหนามแผ่นดินอยู่เสมอ การปลูกใช้ดินเผาไฟแล้วทุบให้แหลกตากน้ำค้างทิ้งไว้หนึ่งคืนเป็นดินสำหรับปลูก เพราะดินอย่างนี้จะปราศจากมลทินโทษทั้งปวง โดยให้ไฟเป็นผู้กำจัดสิ่งสกปรกโสมมออกไปหมดแล้ว น้ำสำหรับรดว่านต้องเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบก่อนทุกครั้ง แล้วรดแต่พอเปียกทั่วเท่านั้น ใช้หัวว่านปลูกขยายพันธุ์ คือกลุ่มขมิ้นเราก็ต้องทำใจเนาะ ถึงฤดูแล้งเขาจะยุบ ต้นลงหัวหมด ซึ่งมันก็เป็นการดี เพราะมันเป็นการสะสมอาหารนะคะ แล้วทำให้ปีต่อๆไปอ่ะ หัวเขาอาจจะใหญ่ขึ้นหรือขยายหัวได้มากขึ้นเนาะ นี่มันก็เป็นกลไกของว่านกลุ่มขมิ้นนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแล้วว่าถ้าจะซื้อหาว่านกลุ่มเนี้ย ถ้าอยากได้ต้นก็ต้องหน้านี้ก็คือฤดูฝน แต่ถ้าอยากได้หัวที่เอาไปใช้งานก็ต้องถามในฤดูหนาวหรือฤดูแล้งเนาะ ไม่ใช่ฤดูแล้งหัวเขายุบแต่ถามหาต้นปลูก พอถึงฤดูฝนถามหาหัว ซึ่งถ้าขุดหัวในช่วงฤดูฝนน่ะเท่ากับการสะสมอาหารหรือสะสมอิทธิฤทธิ์ของเขามันจะไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นจะซื้อว่านจะเลี้ยงว่านเนี่ย ก็ให้รู้ธรรมชาติของว่านต้นนี้ก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องมาอธิบายกัน มากมายนะคะ หนังสือตำรับตำราก็มีให้ดาวน์โหลดฟรีในอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเราก็ลองศึกษากันดูก่อนนะคะ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าว่านอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มากดังนั้นคนเล่นว่านอ่ะ ก็มักจะเกิดความหลงใหลแล้วก็สะสมว่านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกใครสามารถว่าว่าแยกว่านกลุ่มขมิ้นได้นะก็คือกลุ่มพวกเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเซียนหรือว่าเป็นโคตรเซียนกันละนะคะ ก็เลยทำให้เป็นที่ยั่วยวนใจของคนมากมายที่อยากจะศึกษาสะสม แล้วก็ทำความรู้ความเข้าใจกับว่านกลุ่มนี้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เราอาจจะสามารถเข้ากลุ่มไปดูในกลุ่มต่างๆ กลุ่มเลี้ยงว่านเนี่ย มีเยอะแยะมากเลยนะคะ เป็นการเพิ่มพูนความรู้ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีหลักให้ยึดนะคะ ก็คือหนังสือตำรับตำราว่านโบราณ เพื่อที่จะเปรียบเทียบดูว่า ใครเป็นเซียนว่านแท้ หรือไม่อย่างไรนะคะวรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องราวของว่านมหาปราบว่านในตำนาน ซึ่งยังต้องตามหา สืบค้นกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ฝากกด Subscribe ติดตาม ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสวัสดีค่ะ